วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกดาวน์โหลดบนมือถือหรือดูผ่านเว็บได้ทุกที่ นิวอาร์เทอร์วิวใครๆก็วิวได้
บอกได้บอกเห็นคนเบิ่งแท้ๆลองมือถือคือจังสีมวนคักแน่ให้เบิ่งน้ำแน่ให้เบิ่งน้ำแน่ แอบอยู่แอบอยู่ ถึงทันสมัยต่างคนต่างใช้แอปอยู่เปิดแบบชิวๆเบิ่งแอปเดียวถึงใจแอปก็โหลดได้เลยแอปนี้ใครๆรู้จักรีบเลยสมัครก็มีแต่แนวมวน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  ซีรีส์เกาหลีภาคอีสานก็มวนมวนซีรีส์เกาหลีภาคไทยก็มีแต่แนวมวนมวน ซีรีส์เกาหลีภาคไทยกับมีภาคอีสานกับมวนมวนรีบด่วนรีบด่วนไผอยากมวนสมัครเด้อมาโหลดแอปวิวทุกเพจทุกวัยอยู่หมองใดเบิ่งได้เสยสมัครได้เลยแอปวิวแอปวิว สมัยต่างคนต่างใช้แอปอยู่เปิดแบบชิวๆเบิ่งแอปอยู่ทุกใจครับก็โหลดได้เลยแอปนี้ใครๆรู้จักรีบเลยสมัครก็มีแต่แนวม้วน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  มาโหลดแอปวิวเด้อพี่น้อง
อาบน้ำครั้งใด อยากให้ผิวนวลหน้าขาวใส สบู่สมุนไพรอิงอ่อน สวยจริงต้องอิงอ่อน
สวยดังเทพธิดา หน้าตาก็ผุดผ่องยองใหญ่ ผิวพรรณก็ดูไฉไลบอกเลยนี้ไงว่าใช้สบู่อิงออนถ้าอาบน้ำทุกครั้งให้คิดก่อน สบู่อิงออนใช้กันทั่วไป อิงออนผลิตภัณฑ์ของคนไทยราคาก็ได้ก็ใช้ไม่แพงอิงออนช่วยดูแลผิวพรรณใช้อาบน้ำทุกวันผ้าเลยไม่แพ้ ใช้อิงออนแล้วผิวพรรณสวยเลือกได้ใช้แล้วมั่นใจไม่ต้องระแวง กลิ่นหอมอบอวลชวนใช้เธอสวยเลือกได้ของใช้อิงออนทุกคนมาลองใช้ดูก่อนที่ใช้อิงออนที่แท้แน่นอน ขอบคุณครับ
ซักผ้าครั้งใดอยากให้ผ้านุ่มฟู ไฟไลท์ปรับผ้านุ่มสูตรเข้มข้นดีไลท์หอมสดชื่นสาวเข้าผ้านุ่มฟูที่เดียวกันใช้ได้ทั้งครอบครัว
ทั้งทีนึกถึงสิ่งนี้ไปไล่ปรับผ้านุ่ม ประหยัดผ้านุ่มนุ่มซื้อเลยไปไล่กลิ่นหอม สูตรเข้มดีไลท์กลิ่นหอมชื่นใจอบอวลละมุน หอมสดชื่นหอมละมุนใจคุณคุณซื้อเลยใจ เอสเอ็กซ์จะลดกลิ่นอับชื้น เหมือนเรายืนอยู่ในสวนดอกไม้ ไปลายปรับผ้านุ่มได้ถูกใจ รีบง่ายผ้านุ่มฟูซื้อเลยต้องไปลายใช้กันได้ทั้งครอบครัว ใช้แล้วชัวร์แล้วคุณจะ happy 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 ไปลายใช้ดีผ้านุ่มฟูซื้อเลย ไปลาย ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องชาวจังหวัดปราจีน
ปราจีนบุรี
บุรีพี่น้องอีสานบ้านเฮาและพี่น้องแฟนเพลงไกลๆทุกหม่องทุกบอลทุกแก่ครับ
แม่นแล้วค่ะ
วันนี้ดีใจที่มีโอกาสเวียนมาบรรจบครบรอบอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หลังจากห่างหายขันจำบ่ผิดวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนเนาะพอกับพี่กับน้องห้าหกเดือนแล้วนะครับบ่ได้มายามพี่ยามน้องวันนี้ต้องขอโทษขออภัยแทนเจ้าของสถานที่นำมื่อนี้นะครับเออจืนแฉะไปจนแต่ไม่เป็นไรนะครับตอนนี้ข้างในเขาเหยียบไปเหยียบมาจากน้อยมือเศร้าพี่น้อง
ค่ะ ค่ะ
บ่ต้องยาก
ค่ะ
ถ้าเก็บเอารองเท้าพร้อมพร้อมกันเดี๋ยวนี้แล้วนี่ก็สิกลับขึ้นไปเก็บเอาอยู่นวนครต่อ
แม่นวะ
เมื่อคืนนี่เต็มอากล่าง
อ๋อสวัสดี
ขอบคุณนะครับ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ อะไรเนาะมัน
สวัสดีพี่น้องนะครับที่กำลังรับชมอยู่ทั่วโลกในขณะนี้
แม่นแล้วค่ะทางไลฟ์สดอยู่หมองใดนอกกล่องใส่ขวาค่ะกลางค่ะ
กล่องทั้งไหนบูบัดที่นี่ เนาะนะครับเออ ทำความเข้าใจกับพี่น้องไปแล้วเนาะแต่ทองตอนหัวคำนะครับสำหรับยูทูบเบอร์และเพจนะครับ
แม่นแล้วค่ะ
ขออนุญาตงดการไลฟ์สดนะครับทุกๆช่องเด้อขันอยากสิเขาไปเบิ้งไปเบิ้งช่องสาวหน่อยเพจบันแพงนะครับ
ค่ะ เพราะว่าเฮาไลฟ์สดอยู่
ใช่ไลฟ์สดทุกๆวันนะครับเก้าสิบเก้าบาทแค่นั้นเองบ่แพงนะครับแต่ท่านสามารถถ่ายคลิปและทำไปตัดต่อนะครับเพื่อโปรโมทเฮาสิขอบคุณพี่น้องเป็นอย่างสูง
ค่ะ เพิ่นว่าเขากลุ่มตอนนี้ท่านบ่
ท่านครับท่านท่าน
ท่านเพราะว่าเขามีอีกสองรอบ
เออ อีกสองรอบ
แม่นแล้ว
เรายังเล่นไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องครับเอาขอบคุณทุกแรงเชียร์ด้วยใจขอบคุณทีมงานผู้จัดทีมงานดีๆโปรดักชั่นของพี่อ้อมนะครับพร้อมทีมงานขอบคุณบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดสื่อโฆษณาสื่อมีเดียที่ได้มาตรฐานทีมงานผู้เชี่ยวชาญ
ค่ะ ค่ะ ร่วมกับปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเพิ่มพูนกำไรเกษตรกรทั่วไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณค่ะ
เครื่องดื่มโสมโอทีมีดีเพราะมีซิงค์และแอลคาร์นิทีนวิตามินบีผสมสารสกัดจากโสมขวดใหญ่แค่สิบบาท
วิวแอปซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานมากที่สุดในโลก ดาวน์โหลดบนมือถือหรือว่าดูผ่านเว็บได้ทุกที่ วี ไอ ยู อ่านว่าวิวใครๆก็วิวได้
อาบน้ำครั้งใดอยากให้ผิวนวลหน้าขาวใสต้องสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสบู่สมุนไพรอิงอ่อนสวยจริงต้องอิงอ่อน
ค่ะ อีกหนึ่งผู้ให้การสนับสนุนนั่นก็คือไฟลายน้ำยาปรับผ้านุ่มไฟลายสุดเข้มข้นดีไลท์หอมนานสามเท่าผ้านุ่ม รีดเรียบง่ายใช้ได้ทั้งครอบครัวนะคะ
ใช่ ยิ่งเป็นหนาฝนอับอับจังสี่แล้วพี่น้องครับซักแล้วนะครับอย่าลืมครับใช้น้ำยาปรับผ้านุ่มฝ่ายลาย
แม่นแล้ว ค่ะ แม่นแล้ว
ฝากไว้กับพี่กับน้องมื้อนี้มีอย่างมาฝากพี่ฝากน้องน้องเอมี่
เมื่อนี้เฮาเปลี่ยนนิดนึง
เปลี่ยนแบบไหน
เฮามีสบู่นะคะ แจกให้ฟรี หนึ่งพันหกร้อย
ใช่
ก้อนแต่ว่าบูธกิจกรรมของเราจะอยู่ด้านหน้า
จ้ะ
เฮาแจกไปแล้วส่วนหนึ่งตอนนี้เหลือซ้ำนี่ละเด้
แมน จ้ะ เหลือหลายปันไหน
แจกไปทดลองใส่นะคะ
เอาทดลองใช้ดู
ค่ะ
หลายปันไหนหรอบัดที่นี่
ค่ะเหลือหลายอยู่เด้แต่ด้านหน้าบูธกิจกรรมเราก็มีนะนะเดี๋ยวขออนุญาตสิย้อนก็บ่ได้เด้เพราะว่า
จ้ะ มันมันมันก่อนมันแข็ง
ย่าน <laughs> บ่ต้องโยนเด้อขออนุญาตเด้อค่ะ
จ้ะย่านมัน เอาขออนุญาตด้วยพี่น้องเด้อ
เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆท่านพร้อมแล้ว เอิ้นเฮาเด้อโยนบอหนึ่งสองสามบอเด้อขออนุญาตเด้อค่ะ
ก็คงจะได้นะคงจะได้นะคงจะได้นะขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
ขออนุญาตเด้อค่ะ เอาไว้อันญาติไปถือถือหัวเพิ่นนะคะ
มันมันแข็งจะน้อยได้แม่เด้อมันสิแข็งจะน้อยเด้อขออนุญาตนะครับ
แบ่งแบ่งกันเด้อค่ะ
เดี๋ยวมันสิบ่ทันมันสิบ่ทันมันสิบ่ทัน <laughs> น้องๆทาแล้วทางหลังขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ
เอาฝากไว้น้ำเด้อค่ะตอนนี้มีโปรโมชั่นพิเศษผู้ใดอยากสิซื้อนะคะสามก้อนหนึ่งร้อยบาทนะคะขอโทษนะคะ เดี๋ยวคือสีโลนเบอร์เราได้นะพอทางพูนนะจ้าทางพูนนะจ้าระวังต่ำกล่องเพิ่นเด้อ